รายงานจากทำเนียบขาวยังไม่ออก แต่ตลาดเริ่มเคลื่อนไหวก่อนแล้ว บรรดาสถาบันแห่ซื้อในขณะที่วาฬเทขาย นักขุดก็เริ่มเทด้วย Bitcoin มียอดเงินไหลเข้ากว่า 2.18 พันล้านดอลลาร์ จะต้านแรงเทขาย 80,000 เหรียญไหวไหม USDT เจอแรงกดดันหนัก ส่วน USDC ยังยืนได้อย่างมั่นคง ถ้า GENIUS เริ่มเปิดใช้งานจริง ใครจะได้ประโยชน์จากกฎระเบียบใหม่นี้ อังกฤษจะเดินตามรอยเยอรมัน ขายเหรียญเอาทุนคืนหรือเปล่า ยุคนี้ไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยที่ยอมเจ็บเพื่อเงินสด เพราะแม้แต่รัฐบาลก็เทเหมือนกัน Bitcoin ฮอตจนเต็มหน้าฟีด นี่คือช่วงพักครึ่งของตลาดกระทิง หรือเสียงเป่านกหวีดจบเกมกันแน่ ฝั่ง short เตือนให้รีบหนี ส่วนฝั่ง long บอกยังไม่ถึงจุดสูงสุด แล้ว FOMO จะกลายเป็นกับดักของใครกันแน่ Trends.fun กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน Solana จะทำอะไรใหม่อีกแล้ว Trends.fun เปลี่ยนโพสต์ธรรมดาให้กลายเป็นเหรียญได้ แต่คำถามคือมีผลข้างเคียงอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ ช่วงนี้ Spot Bitcoin ETF ในสหรัฐกำลังร้อนแรงแบบสุดๆครับ เพราะแค่ใน 4 วันระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 กรกฎาคม ก็มีเงินไหลเข้าไปถึง 2.18 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งนับเป็นสถิติสูงสุดต่อสัปดาห์ของปี 2025 เลยครับ และก็ได้ดันให้ราคา Bitcoin ทะลุระดับ 120,000 ดอลลาร์ จนตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ โดยที่พระเอกของงานนี้ก็คือ IBIT ของ BlackRock ที่ในวันที่ 18 กรกฎาคมแค่วันเดียวครับ ก็รับเงินเข้าไปถึง 497 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ GBTC ของ Grayscale ครับ ก็ยังคงมีเงินไหลออกอยู่ที่ 81.3 ล้านดอลลาร์ โดยถึงแม้ว่าจะยังไหลออกนะครับ แต่มันก็ไม่ได้กลบกระแสขาขึ้น เพราะ ETF น้องใหม่อย่าง BTCW และ HOLD ก็เริ่มมีการไหลเข้าทุกวันครับ ซึ่งบ่งชี้ครับว่าบรรดาสถาบันการเงินเริ่มลงสนามกันอย่างจริงจังแล้ว แต่สิ่งที่น่าจับตามองยิ่งไปกว่านั้นครับ ก็คือในวันที่ 22 กรกฎาคม ทางทำเนียบขาวครับ เตรียมที่จะเผยแพร่รายงานนโยบายคริปโตแห่งชาติฉบับแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งมีข่าวครับว่าเขียนขึ้นตามคำสั่งบริหารที่ 14178 ของประธานาธิบดี โดยจะพูดถึงการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลครับ การส่งเสริมนวัตกรรม และยุทธศาสตร์ระดับประเทศ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณครับที่รัฐกำลังจะลงสนามเอง โดยในตอนนี้ Bitcoin กำลังได้แรงหนุนจากทั้งนโยบายที่เอื้อหนุน และเงินทุนที่ร้อนกำลังจะแห่เข้ามาครับ แต่ก็ต้องระวังไว้บ้างครับ เพราะถ้าเนื้อหาในรายงานออกมาไม่สวยหรูกับเท่าที่ตลาดคาดการไว้ ก็อาจจะมีโอกาสย่อตัวในระยะสั้นได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่ายิ่งแรงขึ้นความผันผวนก็ยิ่งแรงตามครับ ในขณะที่ราคา Bitcoin พุ่งสูงครับ ปริมาณเหรียญในกระดานเทรดอยู่ดีๆก็เพิ่มขึ้นแบบผิดสังเกตครับ โดยข้อมูลบนบล็อกเชนครับเผยว่าในวันที่ 21 กรกฎาคม ปริมาณ BTC ที่อยู่ในกระดานเทรดได้พุ่งขึ้นถึง 2,429,000 เหรียญครับ ซึ่งสูงที่สุดในรอบเดือน แล้วมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคนกำลังส่งเหรียญเข้าตลาดครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วหมายถึงการเตรียมขาย เพราะเฉพาะในวันที่ 15 กรกฎาคมเพียงวันเดียวนะครับ ก็มีการไหลเข้าถึง 81,000 BTC ซึ่งนับว่ามากที่สุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ และไม่ใช่แค่รายย่อยนะครับ เพราะจำนวนธุรกรรมขนาดใหญ่ หรือธุรกรรมที่มากกว่า 100 BTC ก็ได้กระโดดจาก 13,000 เป็น 58,000 เหรียญ โดยแม้แต่นักขุดก็ยังเข้าร่วมด้วยครับ ภายในวันเดียวก็ปล่อยออกมาถึง 16,000 BTC โดยทั้งหมดเข้าสู่ตลาดครับ ซึ่งชัดเจนเลยนะครับว่าต้องการขายตอนที่ราคาดี ส่วนในทางฝั่งของ Ethereum ก็ไม่แตกต่างกันครับ พอในวันที่ 16 กรกฎาคมมีการส่ง 2 ล้าน ETH เข้าสู่ตลาด ทำให้บรรยากาศของตลาดโดยรวมมีกลิ่นของการรีบขายทำกำไร แต่ก็ยังว่าครับ เหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้นมาหลายครั้ง พอราคาแรงขึ้นก็มีการเทขายเพื่อสะสมใหม่ ก่อนที่ราคาจะพุ่งต่อ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีข่าวร้ายระดับมหภาค การย่อตัวในรอบนี้ก็อาจจะกลายเป็นโอกาสทองครับสำหรับคนที่อยากซื้อในราคาถูก NFT ที่เคยดูเหมือนจะตายสนิทครับ ตอนนี้กลับเริ่มมามีชีวิตอีกครั้ง เพราะในสัปดาห์ที่แล้วครับมูลค่าการซื้อขายรวมของตลาด NFT ได้พุ่งทะลุ 143 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ แล้วใครกันที่เป็นผู้นำในรอบนี้ แน่นอนครับว่าต้องเป็น Ethereum เจ้าเก่า ที่ยอดซื้อขาย NFT พุ่งขึ้นถึง 300%ภายในสัปดาห์เดียว และก็ได้แตะ 75 ล้านดอลลาร์ครับ โดยที่ใน 2 สัปดาห์ก่อนยังคงเงียบๆอยู่เลยนะครับ แต่จู่ๆก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง ส่วนหนึ่งครับมันก็มาจากวาฬรายหนึ่งครับที่ซื้อ CryptoPunk ถึง 45 ตัวในคราวเดียว และก็ได้จุดกระแสตลาดให้ลุกเป็นไฟครับ ส่วนในฝั่งของ Bitcoin เองก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ พอปริมาณการซื้อขาย NFT ก็พุ่งสูงถึง 130% จาก 11 ล้านครับขึ้นไปที่ 15.6 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ทาง Polygon เอง ดูจะยังไม่กล้าร่วมวงด้วยสักเท่าไหร่ครับ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เงินทุนยังคงเน้นเทเข้าเชนเป็นหลักมากกว่า โดยที่ราคาของ Ethereum ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมได้ขึ้นมาเกือบ 50% ครับ ซึ่งไม่เพียงแต่ดันราคาของ NFT เท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยดึงสภาพคล่องกลับเข้ามาสู่ตลาดอีกด้วย เพราะอย่าลืมนะครับว่าจากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา เมื่อ ETH ขึ้นแรง NFT ก็มักจะเด้งตาม แม้ว่าตลอดปี 2024 ครับ ตลาด NFT จะเละเป็นโจ๊กแล้วก็ตาม แต่การฟื้นตัวในรอบนี้ก็อาจจะเป็นแสงของวันใหม่ ที่ปลุกตลาดจากฤดูหนาวที่ยาวนานก็เป็นได้ครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วงตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในกฎหมาย GENIUS อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ได้กลายเป็นกฎหมายฉบับแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับที่ว่าด้วยเรื่อง Stablecoin โดยเฉพาะ โดยถึงแม้ว่าตัวกฎหมายครับจะมีผลบังคับใช้จริงในเดือนพฤศจิกายนปี 2026 แต่ในตอนนี้ครับทั่วทั้งวงการก็ได้แตกตื่นกันไปหมดแล้วครับ โดย Wall Street ก็ได้วิเคราะห์กันยกใหญ่ Silicon Valley ก็ได้เริ่มวางเดิมพันกันแล้ว โดยแม้แต่สภาคองเกรสเองนะครับก็ได้โต้เถียงกันแบบเดือดสุดๆ ซึ่งบางคนครับก็ได้มองว่านี่คืออาวุธลับของดอลลาร์ในการบุกคริปโต ในขณะที่อีกฝ่ายครับก็มองว่านี่คือรีโมทควบคุม wallet ของรัฐบาล ที่สามารถที่จะปิดใช้งาน stablecoin ของคุณเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งครับเหล่าบริษัทยักษ์ใหญ่ก็เร่งมือครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเอกสารต่างๆ การขอใบอนุญาต การหาทนายความ วางแผนเข้าสู่ตลาด เพราะเป้าหมายของพวกเขาครับมีเพียงอย่างเดียว ก็คือใครที่ได้ขึ้นระบบก่อน ก็ได้เงินก่อน และในขณะเดียวกันนั่นเองครับฝ่ายต่อต้านอย่างสสมาจอรีเทเลอร์กรีนก็ได้ออกมาจั่วกฎหมาย GENIUS ยับเลยนะครับว่าแท้จริงแล้วคือช่องทางลับครับที่ให้สำหรับรัฐบาลเข้าควบคุมประชาชน และสิ่งที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือปฏิกิริยาและกลยุทธ์ของ 2 เจ้าพ่อยักษ์ใหญ่ในวงการ Stablecoin ที่เรารู้จักกันดีครับ อย่าง USDT ของ Tether และ USDC ของ Circle ว่าจะรับมือกับนโยบายใหม่นี้ยังไง เพราะนั่นครับก็อาจจะเป็นสัญญาณบอกอนาคตของตลาดคริปโตทั่วโลกเลยครับ
Afternoon, we take a giant step to cement American dominance of global finance and crypto technology as we sign the landmark Genius Act into law. So congratulations to everybody. This is a big deal. Don't
หลัง Genius Act ผ่านออกมา ทั้ง Tether และ Circle สองผู้ออก Stablecoin รายใหญ่ของโลก ก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน เปาโล อาโดอิโน CEO ของ Tether กล่าวว่า จะดำเนินการให้ USDT เป็นไปตามข้อกำหนดด้านกฎหมายของต่างชาติ เพื่อให้สามารถซื้อขายได้อย่างถูกกฎหมายในตลาดสหรัฐ ด้านเจเรมี อาแล CEO ของ Circle เชื่อว่า กฎหมาย Genius ยิ่งตอกย้ำจุดแข็งของ Circle ที่วางรากฐานด้านกฎหมายไว้อย่างดีตั้งแต่ต้น
Y ahora mismo en el entorno de Estados Unidos, en el entorno latinoamericano en El Salvador, y luego, considerando que el crecimiento del mercado asiático va a ser brutal, hace que Tether se siga consolidando como la principal stablecoin, yo creo que en este punto creo que Tether ganará la batalla.
ไม่ว่าคุณจะอยู่ทีม Tether หรือ Circle ครับ แต่สงคราม Stablecoin ที่ปะทุจาก Genius Act ก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วครับ โดยฝั่งหนึ่งคือ Tether เจ้าใหญ่ผู้ครองส่วนแบ่งตลาดที่กำลังเร่งแก้การบ้านด้านกฎหมายครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือ Circle ที่เตรียมตัวมานานครับ และกำลังรอเสียงนกหวีดเริ่มเกมจากหน่วยงานกำกับดูแล ตั้งแต่ Wall Street Silicon Valley จนถึงรัฐสภาสหรัฐ และตลาดลาตินอเมริกา ทุกคนกำลังเดิมพันกันครับว่าใครจะอยู่รอดเป็นรายสุดท้าย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าวันสอบจริงมันยังคงไม่มาถึง เพราะเดือนพฤศจิกายน 2026 นั่นแหละครับ คือวันตัดสิน วันนั้นเราจะได้รู้ครับว่าเตเตอร์จะฝ่าด่านกฎหมายและยังคงเป็นผู้นำต่อไปหรือเปล่า หรือ Circle จะใช้โอกาสนี้พลิกกลับมาแซงหน้า ซึ่งคราวนี้แหละครับ Stablecoin มันจะไม่ใช่แค่ตัวแทนของดอลลาร์อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันจะกลายเป็นหมากตัวสำคัญในเกมมหาอำนาจทางการเงินระดับโลก ซึ่งคำถามก็คือจะมีอีกกี่ประเทศที่ออกกฎหมายตามมา แล้วใครจะเป็นรายต่อไปที่ยื่นขอใบอนุญาต และจะมีสินทรัพย์ดิจิทัลตัวไหนโดนเพ่งเล็งอีกบ้าง คำตอบก็อาจจะต้องค่อยๆเผยออกมาทีละก้าวครับ หลังจากที่รัฐบาลเยอรมนีเร่งขาย Bitcoin จนเป็นข่าวใหญ่ครับ ล่าสุดอังกฤษก็เข้าร่วมขบวนการขายคริปโตระดับประเทศด้วยอีกคนหนึ่งครับ โดยในตอนนี้ Bitcoin ครับได้กลายเป็นเครื่องกดเงินของรัฐไปแล้ว ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับเยอรมนีได้ยึด Bitcoin จำนวน 50,000 เหรียญจากเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์ Movie 2K และก็ได้เริ่มทยอยขายตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนครับ จนกระทั่งเคลียร์ทั้งหมดในกลางเดือนกรกฎาคม โดยได้ขายนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่เพียงแค่ 57,900 ดอลลาร์ต่อเหรียญเท่านั้นครับ ซึ่งรวมๆแล้วได้เงินคืนกลับมาน้อยกว่า 2.9 พันล้านดอลลาร์ ทั้งที่ถ้าหากว่าถือไว้จนถึงตอนนี้นะครับจะมีมูลค่าเกิน 5,000 ล้านดอลลาร์ เท่ากับว่าพวกเขาขายพลาดไปเกือบ 3,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ซึ่งจัดได้ว่าเป็น case study ขายทิ้งตอนที่ราคาต่ำที่น่าจดจำเลยครับ โดยในทางฝั่งของอังกฤษเองก็ได้เตรียมประกาศเปิดประมูล Bitcoin ครับเพื่ออุ้มงบเช่นกัน จึงได้มีคำถามเกิดขึ้นมานะครับว่าสถานะทางการเงินของรัฐกำลังตึงมือ หรือแค่มองพลาดเหมือนเยอรมนี และอังกฤษจะซ้ำรอยหรือไม่
กระทรวงมหาดไทยของอังกฤษกำลังประสานงานกับตำรวจ เพื่อจัดการสินทรัพย์ Bitcoin จำนวนกว่า 61,000 เหรียญ คิดเป็นมูลค่าประมาณ 7.2 พันล้านดอลลาร์ จุดประสงค์ก็เพื่อเสริมงบประมาณในช่วงการคลังตึงตัว Bitcoin ชุดนี้ถูกยึดตอนมีมูลค่าเพียง 1.7 พันล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่ตอนนี้มีมูลค่าประมาณ 1 ใน 5 ของงบลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งปีของอังกฤษ แต่อย่างไรก็ตามการแปลงเป็นเงินสดได้นั้นก็ไม่ง่าย เพราะยังมีอุปสรรค 3 อย่างที่ต้องผ่านให้ได้ คือ 1. ด้านกฎหมายยังมีข้อถกเถียงอยู่ 2. ในด้านของเทคนิคยังไม่มี wallet ทางการที่รองรับการรับเหรียญได้อย่างปลอดภัย และ 3 คือการขายล็อตใหญ่ทีเดียวที่อาจทำให้ราคาตลาดพังและได้เงินไม่ครบตามมูลค่าจริง
ถ้าหากว่าอังกฤษตัดสินใจเทขาย Bitcoin ทั้งหมดจริงนะครับตลาดก็อาจจะได้เห็นภาพซ้ำแบบที่เกิดขึ้นกับเยอรมนีครับนั่นก็คือขายพังซึมซับแรงขายแล้วก็ฟื้นตัวซึ่งในตอนที่เยอรมันเทขายแม้จะสร้างแรงกระเพื่อมชั่วคราวก็จริงนะครับแต่ราคา Bitcoin ก็กลับตัวขึ้นในที่สุดโดยถ้าหากว่าอังกฤษใช้กลยุทธ์เช่นการขายเป็นรอบๆหรือเปิดให้สถาบันประมูลเฉพาะเจาะจงมันก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงครับแถมยังดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนระดับใหญ่ได้และก็อาจจะกลายเป็นต้นแบบการประมูลสินทรัพย์คริปโตระดับชาติที่มีประสิทธิภาพครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนะครับคือนี่จะไม่ใช่แค่การระดมทุนเพียงอย่างเดียว แต่มันยังสะท้อนถึงเทรนด์โครงสร้างใหม่ครับที่ Bitcoin กำลังเปลี่ยนบทบาทนะครับจากสินทรัพย์ของตลาดสู่สินทรัพย์ของรัฐบาล และกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอธิปไตยทางการเงินของแต่ละประเทศ ในอนาคตครับเราอาจจะได้เห็นพอร์ตทรัพย์สินของประเทศต่างๆ ที่มี 3 ขาครับ นั่นก็คือเงินตราต่างประเทศ ทองคำสินทรัพย์ดิจิทัล และการเคลื่อนไหวของอังกฤษนี้ครับก็อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ซึ่งสำหรับนักลงทุนนะครับ แม้ในระยะสั้นอาจจะมีความผันผวนก็จริง แต่ถ้าหากไม่มีการเทขายแบบตื่นตระหนก ตลาดก็มีศักยภาพดูดซับแรงขายได้เร็ว และแนวโน้มในระยะยาวก็น่าจะเป็นผลบวกมากกว่าผลลบครับ กระแสคริปโตในรอบนี้ทำเอาฝั่ง long กับ short ทะเลาะกันใหญ่เลยครับ โดยฝั่ง short ทุบโต๊ะและพูดว่านี่มันมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ให้รีบหนี แต่ฝั่ง long กลับเสียงดังกว่านะครับและตะโกนว่าตลาดกระทิงมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น แต่เรื่องแบบนี้ก็เถียงกันจนไม่ได้ข้อสรุปอะไรหรอกครับ เพราะใครที่เคยผ่านรอบใหญ่ในปี 2013 2017 หรือ 2021 มาจนถึงครึ่งปีแรกของปีนี้ก็มักจะรู้ดีครับว่าจุดสูงสุดมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันต้องอาศัยข้อมูล โมเดล และ sense ของจังหวะตลาด โดยที่ในตอนนี้ครับ Bitcoin ก็ได้กลับมาเป็นกระแสฮือฮาอีกครั้ง จนโซเชียลแทบจะลุกเป็นไฟ ใครๆก็พูดถึงแต่ Bitcoin ฟังดูเหมือนจะเป็นขาขึ้นแบบสุดๆเลยใช่ไหมครับ แต่กระแสที่ร้อนแรงแบบนี้ก็ใช่ว่าจะพุ่งขึ้นเสมอไปนะครับ เพราะอย่าลืมครับว่ากระแสโซเชียลสูงสุดก็อาจจะเป็นแค่รถไฟขบวนสุดท้ายของอารมณ์ ถ้าคุณขึ้นรถแบบไม่ทันได้คิดเลย สุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นคนจ่ายรอบสุดท้ายครับ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว นี่คือลมที่จะพาเราทะยานขึ้นหรือลมสุดท้ายก่อนเงียบคำตอบก็คือต้องมองให้เย็นและคิดให้ชัดครับ
This is kind of historic entry point because all of the risk has been stripped off the asset. Like, you pretty much know Wall Street's going to embrace it, the U.S. government's going to embrace it, and banks in the U.S. going to embrace it, which means that all the other banks will embrace it. You already know all those things.
นักวิเคราะห์จากแพลตฟอร์มวัดอารมณ์ Sentiment ไบรอัน ควิลิแวนได้ชี้ว่า ในวันที่ 11 กรกฎาคม มูลค่าตลาด Bitcoin ทะลุ 123,100 ดอลลาร์ สร้างสถิติสูงสุดในรอบ 17 ปี ในวันนั้นการพูดคุยเกี่ยวกับ Bitcoin บนโซเชียลมีเดียสูงถึง 43.06% แสดงให้เห็นว่าอารมณ์ FOMO ของนักลงทุนรายย่อยร้อนแรงขึ้น อย่างไรก็ตามเขายังได้เตือนว่า ความร้อนแรงนี้มักเป็นสัญญาณเตือนว่าตลาดอาจมีการปรับฐาน ขณะที่อันเดร เดลากอส ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ Bitwise มองว่า นักลงทุนรายย่อยยังไม่ได้เข้ามาอย่างแท้จริง ความสนใจในการค้นหา Bitcoin ยังต่ำกว่าช่วงที่โดนัลด์ ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นอย่างมาก
ถึงตลาดจะกำลังร้อนแรงแบบสุดๆ แต่ที่จริงแล้วนักลงทุนรายย่อยก็ยังคงเข้ามาไม่เต็มที่ครับ ฟังดูแล้วเหมือนไฟจะยังลามไม่ถึงถังน้ำมันใช่ไหมครับ ทิศทางข้างหน้าของ Bitcoin ต่างคนก็ต่างพูดกันไปครับ แต่ถ้าเราดูจากข้อมูลสำคัญอย่างความนิยมการค้นหาหรือการใช้งานกระเป๋าดิจิตอลมันยังคงไม่เติบโตครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่า ถึงยอดคนจะพูดถึงเยอะ แต่คนซื้อจริงๆยังมีน้อยอยู่ครับ และถ้าเราดูจากอีกมุมหนึ่งนี่อาจจะเป็นโอกาสเชิงโครงสร้าง พอเมื่ออารมณ์ของนักลงทุนรายย่อยถูกจุดติด และมีแรงซื้อที่มั่นคงจากสถาบันและ ETF ถึงจะเป็นจังหวะที่ Bitcoin จะเร่งเครื่องอย่างจริงจังครับ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือความร้อนแรงในตอนนี้ก็เหมือนความสงบก่อนพายุครับ มันไม่ใช่ฟองสบู่แต่อย่างใด แต่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะฉะนั้นครับอย่าไปสนใจแค่คนที่ตะโกนเชิญชวนให้ขึ้นรถ แต่ก็ต้องดูให้ดีครับว่าใครยังไม่ได้ขึ้นรถบ้าง เพราะในอนาคตเมื่อมีกลไกนโยบายคอยสนับสนุน หรือข้อมูลในระบบบล็อกเชนขยับตัวมากขึ้น Bitcoin ครับก็อาจจะเข้าสู่สมรภูมิหลักของฝ่ายซื้อและขายอย่างแท้จริงครับ แค่กระแสตลาดกระทิงเริ่มโผล่ Solana ก็อดใจไม่ได้ที่จะโชว์ลูกเล่นใหม่อีกแล้วครับ โดยที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ Trend.fun ได้เปิดตัวปุ๊บก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับงงเลยครับ โพสต์ทวิตแล้วแปลงเป็นเหรียญได้ในคลิกเดียว แบบนี้มันไม่ใช่แค่การแจกสูตรโกงครับ แต่มันคือการเปิดหน้าต่างมิติใหม่เลยก็ว่าได้ เพราะยังไม่ทันข้าม 2 วันดีเลยครับ แพลตฟอร์มก็กลายเป็นไวรัล บรรดาคนดังในวงการ Solana ก็แห่กันเข้ามาโพสต์สนับสนุนแบบรัวๆ เหมือนแข่งกันเข้ามาขอรับรองว่าผมเป็นญาตินะ ซึ่งเบื้องหลังครับคนที่ปั้นโปรเจกต์ก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะเธอคือเจียงอี้อี้ อดีตหัวหน้าฝ่ายพาณิชย์ของ StepN ที่เคยเป็น partner ของ Multicoin Capital แถมยังผ่านการวางกลยุทธ์ให้กับดีๆอีกด้วยครับ โดยแค่ประวัติของเธอคนเดียวนะครับ ก็เอาไปเขียนข่าวระดมทุนได้ทั้งบทความ ซึ่งคำถามก็คือ Solana กำลังเดินเกมจริงจังในแนวคิดใหม่ ที่มีมเท่ากับสินทรัพย์ หรือแค่ทำแคมเปญออกเหรียญเพื่อดึงกระแสแบบเดิมอีกระลอก
นอกจากจะมีทีมหนุนหลังระดับตัวท็อปแล้ว Trend.fun ยังใช้งานง่ายสุดๆ แค่แปะลิงก์โพสต์จาก X ก็สามารถสร้างเหรียญได้ทันที ใครเป็นคนแรกที่สร้าง ถือเป็นเจ้าของสิทธิ์เพียงหนึ่งเดียว แต่ละโพสต์นั้นสามารถถูกมิ้นท์ได้แค่ครั้งเดียว ต้นทุนต่ำกว่า 1 ดอลลาร์ และข้อมูลทุกอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และในตอนนี้เหรียญบางตัวในกระดานฮิต มีมูลค่าตลาดพุ่งเกือบ 1.5 ล้านดอลลาร์ และมีผู้ถือเหรียญมากกว่า 8,000 รายแล้ว ทางระบบได้ใช้โมเดล DBC ที่ไม่ต้องตั้งพูลสภาพคล่องเอง ราคาจะขึ้นหรือลงก็ขึ้นอยู่กับตลาดล้วนๆ แถมผู้สร้างเหรียญยังได้รับรางวัล 20% จากการเปิดตัวอีกด้วย
Trend.fun นี่บอกเลยครับว่าปังก็จริงครับ แต่ลึกแค่ไหนก็ยังคงตอบได้อย่างไม่ชัดเจนครับ พอเธอเริ่มจากรูปแบบการเล่น ก็ต้องบอกตรงๆเลยครับว่ามันไม่ซับซ้อน แม้แต่คนที่ทำ present ไม่เป็นนะครับก็ลอกสูตรได้แบบสบายๆ แค่แปะลิงก์โพสต์ กดปุ่มเดียวเหรียญก็ออกมา ฟังดูเหมือนเป็นนวัตกรรมนะครับ แต่จริงๆแล้วใครจะก๊อปไปทำตามมันก็ง่ายมากๆ และที่น่าคิดยิ่งไปกว่านั้นครับ คือเหรียญที่สร้างไม่ได้ผูกกับแพลตฟอร์มเลยครับใครอยากจะเอาไปเทรดใน DEX ข้างนอกก็ทำได้ สุดท้ายแล้ว Train.fun ก็กลายเป็นแค่โรงงานรับจ้างผลิตเหรียญที่ทำให้คนอื่น แต่ตัวเองแทบไม่ได้เงินเลย ส่วนระบบ DBC ที่บอกว่าช่วยบอทหรือช่วยกันปั่น ฟังแล้วจริงๆมันก็แอบเจ็บเหมือนกันนะครับ เพราะต่อให้โพสต์คุณจะไวรัลแค่ไหนก็ไม่ได้แปลว่าเหรียญจะขึ้นตาม พอนักเทรดรายย่อยเข้ามาเห็น ราคานิ่งๆก็เทออกแล้วครับ กระแสก็เย็นลง โดยในตอนนี้ตลาดยังคงไม่ลืมโปรเจกต์ระดับไวรัลตัวพ่ออย่าง Pump.fun และ Bonk.fun ครับ แต่คำถามจริงๆก็คือ Train.fun มันจะกลายเป็นรูปแบบใหม่ของวงการ หรือแค่กระแสที่ดังชั่วคราว ถ้าอยากปั้นให้ SocialFi หรือ InfoFi กลับมายิ่งใหญ่ แพลตฟอร์มนี้ครับก็ต้องยืนให้มั่น ทนให้ได้ และดังให้ทะลุวงการครับ
ตามรายงานของ Cointelegraph Michael Saylor ผู้ก่อตั้ง Strategy กล่าวว่า คุณมีเวลาอีกเพียง 10 ปีเท่านั้น ในการสะสม Bitcoin หลังจากนั้นจะไม่มี Bitcoin เหลือให้คุณอีกแล้ว ตามข้อมูลตลาดล่าสุดในระหว่างเวลา 11:40 น.ถึง 12:40 น.ของวันนี้ มีการซื้อขาย NFT Pudgy Penguin มากกว่า 40 เหรียญ โดยมีวาฬ 2 รายใหญ่ที่เข้าซื้อ 9 เหรียญและ 12 เหรียญตามลำดับ ส่งผลให้ราคาเริ่มต้นของ Pudgy Penguin พุ่งขึ้น 15.6% ภายใน 24 ชั่วโมง แซม ออตแมน ผู้ก่อตั้ง OpenAI เผยว่า ภายในสิ้นปีนี้บริษัทจะติดตั้ง GPU มากกว่า 1 ล้านเหรียญ พร้อมกระตุ้นให้ทีมงานหาทางขยายจำนวนนี้ให้เพิ่มขึ้นอีก 100 เท่าในอนาคต ตามประกาศจากเทเตอร์อย่างเป็นทางการ มูลค่าตลาดรวมของ USDT ได้ทะลุ 160,000 ล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรก สร้างสถิติใหม่สูงสุดในประวัติการณ์ โดย CEO ระบุว่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของการปรับโครงสร้างสภาพคล่องทางการเงินในระดับโลก จากข้อมูลล่าสุดพบว่า มูลค่ารวมของตลาดคริปโตเพิ่มขึ้น 4.35% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ส่วนแบ่งตลาดหรือ Dominance ของ Bitcoin กลับลดลง 5.66% ในช่วงเวลาเดียวกัน
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุด ซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับรวมไปถึงรายการ Investor Code Podcast ที่เรามาเจาะลึกเรื่องราวกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจที่เปลี่ยนโลก แล้วทุกคนเลยครับอยากให้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของใครก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและถ้าหากทุกคนคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ